อุ้ยขอนี่ดำโลเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ตาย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  ลุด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  ลุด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  โอ้ลุดลุดลุด โอ้ ผุนขั้นผุนครับ คือเมบไปเลย โอ้เมบกับสุขัน ครับ ว่ามันหกครับพี่น้อง มาขั้นใดก่อน ขั้นนี้ครับ นี่ มีขั้นนี้มาดินนะ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาเขามันนุ่มเลยครับพี่น้องนี่ขั้นเบ็ด อ่ะนุ่มน้ำกัน อึ๊บ นี่ยัง ปลาเฮ้ยยัง อู้ ปลาปลาพี่น้อง เห็นปะ ครับ แม่นตัวปลาวะอู้ตื่นเต้นตื่นเต้นเฮ้ยอย่างวะ ครับพี่น้อง ปลาเฮ้ยอย่างครับพี่น้อง โอ้ยดุนดุนดุนครับ เศร้าบางคน อุ้ยขอไงดำโลเลยพี่น้อง โอ้ นี่ครับ โอ้ตาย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  ลุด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  โอ้ลุดลุดลุด โอ้ นี่สิได้ กันใจกันพี่น้อง โอ้ย เอ้ย ครับ เอา <laughs> สุดยอดสุดยอดมันกินไปได้ยังไงวะ โอ้ ครับพี่น้อง โอ้นี่ครับ โอ้ยสีนี่ไหม ครับนี่ เอา สุดยอดสุดยอดครับ ปลดปลาก่อนมันสิตัวลงน้ำครับปลดปลาก่อน โอ้ยใส่ดูสำแขนพี่ ครับพี่น้อง สุดยอดพี่ครับ ผมหูแล้วสาเหตุ สาเหตุที่ว่า มันกินครับสาเหตุครับ สาเหตุที่ว่ามันปลาคอไงมันกินครับ ตอนแรกปลาไหลมันกินครับพี่น้องเห็นป่ะปลาไหล ครับ นี่ปลาไหล นี่ครับปลาไหลมันกิน ครับปลาไหลกินเบ็ดก่อน ครับตอนนี้ปลาคอไงไม่กินครับพี่น้อง ครับติดแก้มปากเลย ครับ ใส่สวยใส่สวยครับ โอ้ ปวดปวดปวดคุ้มคุ้มครับพี่น้อง คุ้มเลยคุ้มเลย <laughs> กลับบ้านเมียมาดาเลย ว้าสุดยอดจริง ผมมาอยู่มันดิ้นหลังไหนตับตามตามอยู่ครับ สุดยอดสุดยอด สองตัวนี่สำลูกมันเลยครับสองตัวนี่ นี่ครับ อุ้ย ใส่แงง ดีเบ็ดยังอยู่ครับเอ็นเอ็นอันโอ้ย งอกงอกงอก เอ็นหาสิบครับพี่น้อง เบ็ดกับเบอร์สิบสี่หนึ่งยังอยู่ติดแก้มปากเลย บวก อู้ โอ้ ใส่สวยใส่สวย ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปต่อครับพี่น้อง มีโตปะ ได้การได้การ